ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันมลพิษในอากาศ แม้กระทั่งในโรงพยาบาลที่ต้องทำการรักษาผู้ป่วยนั้น กลับเต็มไปด้วยเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดการเจ็บป่วยและเป็นโรคได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อโรคเชื้อไวรัสที่สามารถแพร่กระจายและเจริญเติบโตในอากาศ ดังนั้นสิ่งสำคัญในโรงพยาบาลคืออากาศบริสุทธิ์ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ป่วย ปัญหาอากาศในโรงพยาบาลนั้นกลับกลายเป็นอุปสรรคต่อการรักษา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเครื่องปรับอากาศที่เก่าและส่งเสียงดังรบกวน ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ อากาศภายในห้องไม่เย็นสบาย เต็มไปด้วยฝุ่นละอองและกลิ่น แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะเครื่องปรับอากาศ AHU มาตรฐาน Eurovent นั้น ถูกคิดค้นออกแบบและพัฒนาโดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องปรับอากาศ ผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน โดยอาศัยเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย ผ่านการทดสอบที่มีประสิทธิภาพ จึงทำให้ AHU มาตรฐาน Eurovent นั้น เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และได้มีการติดตั้งในโรงพยาบาลทั่วประเทศ และส่งออกไปยังต่างประเทศอีกกว่า 70 ประเทศทั่วโลก นั่นถือเป็นอีกหนึ่งของรางวัลความสำเร็จที่มากกว่าการทำความเย็น แต่เป็นการทำอากาศให้บริสุทธิ์ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และผู้ป่วยได้รับอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์
สวัสดีค่ะหมอเพชร
สวัสดีครับ
คือวันนี้เกลจะมาติดตามแอร์ที่เคยติดตั้งไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างหน้างานที่เพิ่งติดตั้งไปค่ะ
เอ๊ะแอร์ที่ผมสั่งซื้อไปเป็นแอร์รุ่นไหนนะครับ
เป็นตัว double screen นะคะ ก็คือผนังสองชั้น โดยปกติแล้วถ้าเปรียบเทียบกับแอร์ทั่วๆไป หรือว่าแอร์ที่ไม่ได้ผ่านมาตรฐาน Eurovent ก็จะไม่มีในเรื่องของการทดสอบการรั่วไหลของอากาศภายในห้องเครื่อง หรือฟิลเตอร์ก็อาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้ผ่านมาตรฐาน ตัวนี้ในเรื่องของการกรองฝุ่นจะใช้เป็นฟิลเตอร์ที่มีความละเอียด สามารถกรองได้ตั้งแต่ขนาดใหญ่ไปจนถึงขนาดเล็ก อย่าง PM 2.5 ได้ ซึ่งอนุภาคที่เล็กมากสายตาเราไม่สามารถมองเห็นได้ ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ งานที่ติดตั้งไปแล้ว
ครับ จากที่ได้รับฟังจากผู้ป่วยนะครับ เขาก็บอกกันว่ามีความรู้สึกสบายกว่าเดิมแล้วก็ได้รับอากาศที่สดชื่นด้วยก็เลยมีโครงการที่อยากจะให้ทางบริษัท
นะครับ ผม
ทำขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับ
อ๋อ ใช่โครงการห้องผ่าตัดที่ทางวิศวกรของโรงพยาบาลเคยส่งให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โครงการนั้นนะคะ อยู่ในขั้นตอนการทำแบบกับทางโรงพยาบาล แล้วอย่างเช่นตัวนี้นะคะสำหรับห้องผ่าตัด อยากให้มีตัวพรีมีเดียในการกรอง แล้วก็ตัวนี้จะมีHEPA ตรงที่ดักจ่ายลม แล้วก็มีตัวคอย มีตัวลดความชื้นด้วย interfilter อันนี้เป็นขนาดเครื่องนะคะ ที่ใส่ก็จะมีฟิลเตอร์ แล้วก็ medium filter ช่วยในการกรองฝุ่น แล้วก็คอย ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 60,000 BTU แล้วสุดท้ายความชื้นอยู่ที่ 55 บวกลบ 5% RH ตามที่โรงพยาบาลต้องการค่ะ
ก็ฝากโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกเรื่อยๆนะครับ
งั้นวันนี้มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ หรือมีข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับตัว Eurovent ไหมคะ
ไม่ครับ น่าจะประมาณนี้ครับ
ถ้าส่งใบ cer ตัวนี้ให้คุณหมอนะคะ ถ้ายังไงวันนี้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเปิด PO สั่งซื้อกับทางเกลได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ